และอีกตัวหนึ่งที่ควรจะเล่นสำหรับผู้สูงอายุหรือใครก็ตามแต่นะครับ Trap bar deadlift Trap bar deadlift <laughs> เล่นง่าย เซ็ตง่ายนะครับ พอเราใส่น้ำหนักไปแล้วเนี่ยข้างละยี่สิบโลยี่สิบโลรวมบาร์สามสิบ สี่สิบบวกสามสิบเป็นเจ็ดสิบ จับบนก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ใส่เพิ่มอีกข้างละสิบห้ากิโลนะครับทำให้บาร์นี้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยกิโล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สามเราจะลองเพิ่มน้ำหนักนะครับข้างละสิบโลดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีพอ